เรื่องคดีแตงโมผมว่าลื้อยากครับ ในส่วนตัวผมนะ ลื้อยากครับ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการของเรามันระบบสอบสวนนะไม่ใช่ระบบไต่สวนนะฮะ ที่ศาลจะ แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมได้ ตำรวจกับอัยการเขาฟ้องมาอย่างนี้นะครับศาลต้องตัดสินไปตามพยานหลักฐานนะครับ ตัดสินไปแล้วก็ต้องมีอุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ก็ทางอัยการอุทธรณ์หรือแม่แตงโมอุทธรณ์นะครับและไปฎีกาถ้ามันฎีกาได้นะครับ มันก็เป็นไปตามกรอบอย่างนี้ ท่านก็อย่าไปเครียดมากครับข่าวอะไรก็อย่าไปเครียดมาก ไปเครียดกับ คนร้ายฆ่าคุณแตงโม ทำให้เราเครียดนอนก็ไม่ค่อยหลับ คิดว่าพรุ่งนี้จะหาเงินที่ไหนให้ลูกไปโรงเรียน คิดว่าจะหาเงินที่ไหนไปซื้อกับข้าว จะเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์คิดอย่างนั้นดีกว่านะโอ้โห ดูผ่านๆอย่าไปสนใจมันมากนะครับข่าว นะครับ โอ้โหนี่ไปวุ่นวายกับคดีแตงโมมา 2-3 ปีแล้ว เวรกรรมนะครับ ไอ้ประธานดิ่งอยุธยาผมไม่รู้จักนะประธานดิ่งอยุธยาเขาสนิทกับไอ้ท่านชัยวัฒน์เกตวรชัยท่านช้างท่านจาดาอะไรเงี้ย กับผมส่วนตัวไม่รู้จักผมสนิทกับ ที่อยุธยานายกบรรจง นะครับ นายกสมทรงนายกสมทรง ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอยุธยาตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับนายกสมทรงนะครับ นายกสมทรง ถ้าลงเลือกตั้งผมว่านายกสมทรงได้นะไม่ว่าจะเป็นสสหรือว่าอะไรนะฮะนายกสมทรงนะครับ ธนกิจกลิ่นเกษรเป็นหลานครับเป็นผู้กำกับสัตหีบชลบุรีมั้งครับนะฮะ กลิ่นเกษรทั้งชลบุรีก็จะมี2คนนะครับก็มี ร้อยตำรวจเอกดุษฎีกลิ่นเกษรลูกชาย คนที่4เป็นรองอัยการจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็พันเอกธนกิจกลิ่นเกษรนะครับหลานนะฮะเป็นผู้กำกับที่ บางละมุงชลบุรีหรือ สัตหีบชลบุรีก็ไม่รู้นะครับ นายกสมทรงสนิทกับผมครับ นายกสมทรงที่อยุธยานะสนิทนะ สนิทกันครับ โอ้โหนายกสมทรงนี่ เมื่อชาติก่อนผมว่านายกสมทรงเนี่ยเป็นพระ นะครับ พระนี่คือเราก็เอาอาหารการกินไปถวายไปประเคนนะครับชาตินี้นายกสมทรงเลยมาใช้เวรใช้กรรมนะครับ คอยเอาขนมส่งให้เอากุ้งแม่น้ำส่งให้อะไรให้ ข้าวเหนียวมาม่วงนายกสมทรงเอามาเพียบเลยครับเอามาให้นะครับแล้วไม่แจกไม่ใช่มาแจกผมนะ แจกกับเขาไปหมดนะครับแจกคนนั้นแจกคนนี้นะครับแจกไปหมดนะครับนายกสมทรงนะครับ เรียกว่านายกสมทรงนี่ ไปไหนใครก็รักนะ <laughs> แกเป็นผู้ยิ่งใหญ่เพราะหนักประมาณ150โลแล้วมั้งมาเนี่ยนะฮะ น่าจะประมาณ150โลนะ ใจบุญครับ ผมถามว่านายกสมทรงไม่ลงสสโอ้ยไม่ละครับเป็นแค่นี้พอแล้วนะ ไอ้อะไรมันพิมพ์ซ้ำๆแบบนี้ ช่องคุณติ๊กเขาจะเตือนผมใช่ไหมฮะมันก็ถามอยู่นั่นแหละผมก็ไม่รู้อะไรนะครับมันก็กดนะครับ มึงอย่าแกล้งกูเลยไอ้หนูเอ้ย นะครับ ผมก็ทำกับเขาไม่ค่อยเป็นนะ ครับทำกับเขาไม่ค่อยเป็นนะครับ มีประเด็นที่จะมาพูดก็หมดแล้วนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ กินข้าวกินปลาก่อนนะครับ ผมว่า ไอ้หนูที่ว่ามันถามมากดซ้ำซ้ำซ้ำเป็นร้อยคำถามเนี่ยนะ หนึ่งมันผมว่าเขาไม่ได้แกล้งผมอะ แต่คนมันลน คนมันลน กดไปกดแตะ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 คำถามเดิมๆอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะมาเนี่ยผมว่ามันลนนะ ถ้ามองพูดจากใจเลยนะ กูว่ามึงสูบยาม้ากำลังดีดเลยแล้วเนี่ยนะ สูบยาม้ากำลังดีดเลยนะครับมาเนี่ยมันไม่ได้จะกวนอะไรแล้วครับหมาเนี่ยกำลังดีดเลย หมายิกยิกยิกหมามือไม้แม่ไม่อยู่สุขหรอกนะครับหมาเนี่ยนะ ผมว่ากำลังดีดมากกว่านะ อย่าไปเครียดครับไม่ไปเยี่ยมใครแล้วครับมาเนี่ยนะครับปล่อยเถอะนะ แต่ผมมองจากใจจริงเลยก็ผมว่าไอ้หนูนี่กำลังดีด กำลังดีดเลยนะครับ เต็มคราบเลยนะฮะ FC ผมก็ที่ทองผาภูมิเนี่ย เขาแจ้งผู้กำกับนะครับที่เมืองกาญด้วยนะครับบอกมันไม่หลับไม่นอนเลยหัวเราะกันคิกคักคิกคัก ตำรวจไปปรากฏโอ้โหกดยามากันควันท่วมเลยนะครับทำกระทงก็สวยเลยนะครับ ถามว่ามึงไปดูดทำไมเนี่ยมันบอกว่า ฟังอาเรวัตยังไม่จบนะครับคลิปมันเยอะนะเลยดูดบทโถไหวเวรมึงอย่ามาฟังกูเลยมันเสียสุขภาพนะ ฟันเนี่ยจะสังเกตถ้าคนติดยามาเนี่ยฟันจะเคี้ยนหมดกัด งำงำงำไม่รู้มันจะฆ่าใครนะฮะมาเนี่ย นิ้วมือกระดิกนิ้วเท้าก็กระดิกทุกดิกทุกดิกทุกดิกนะครับมา วันที่18มั้งวันที่18โหรักยิ้มจะไปเขาติดต่อผมมาทางไลน์นะครับวันที่18ช่วงเย็นๆนะโหรักยิ้มจะไปที่ไร่องุ่นนการดานะครับ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีหลังไทยวัสดุใกล้ๆโรบินสันกาญจนบุรี ไอ จังหวัดกาญจนบุรีโรบินสันมีอยู่แห่งเดียวนะครับถ้าท่านขึ้นทางด่วนบางใหญ่มอเตอร์เวย์ไปเนี่ยลงก็หนองขาวเลยไปอีก7 กิโลก็ถึงไร่องุ่นกาญดาแล้วนะ ไปผมก็ไปอยู่นั่นนะครับ ศุกร์เย็นๆก็ไปถึงแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่นั่นนะฮะ มา โจรขึ้นบ้านเดี๋ยวนะ โจรขึ้นบ้าน ถ้าเรายิงเขาโดนคดีไหม มันต้องดูว่าเขาขึ้นบ้านเนี่ย การจะยิงใครเนี่ยนะต้องเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิต เป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตนะครับ ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วมันปีนรั้วบ้านโดดปุ๊บเข้ามาในเขตรั้วบ้านคุณเช้าข้าวหลามยิงไปไอ้อย่างนั้นก็เกินกว่าเหตุนะครับ แต่ถ้ามันงัดมาแล้วเอาช่างแรงงัดเข้ามาแล้วแถมในมือมันยังมีขวานด้วยมีมีดด้วยเข้ามาในบ้าน อย่างนี้นะ ปีนเข้ามาในบ้านก็ ยิงไป นะครับยิงไปได้ แล้วก็บอกว่ามันจะฆ่าเรา ผมหนีไม่พ้นแล้วครับมันบุกเข้ามาในบ้านนะครับ เอาแค่พอซุดพออยู่นะอย่าไปซ้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงจะได้เปรียบกว่าผู้ชายผู้หญิงสมมติผู้หญิงเขาอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับและคนร้ายบุกเข้าไปอย่างนี้ก็ เอาไว้ก่อนนะครับ และ ต้องให้คนร้ายไม่ใช่มาตัวเปล่าๆโรคจิตนะครับบ้าเข้ามาอยากจะมาอาบน้ำบ้านเราอย่างเงี้ยนะ มันต้องมีอาวุธนะครับเช่นเป็นมีดปลายแหลมยาวๆหรือมีดอีโต้ใหญ่ๆหรือขวานที่มันจะทำอันตรายแก่ชีวิตเราได้นะครับ หรือถ้าเขามีข้าวหลามไม่โจรมันมีข้าวหลามมาด้วยอย่างนี้ก็ดีหน่อย นะครับ ตำรวจเขายังช่วยเราง่าย แต่ถ้าเข้ามาตัวเปล่าๆเลยโดดปั๊บเข้ามาแล้วก็เราไปกดเลยมันก็จะโดนเกินกว่าเหตุนะครับป้องกันตัว เกินกว่าเหตุนะครับความผิดมันแตกต่างกันความผิดคือคนร้ายบุกบ้านเราเนี่ยบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลนะครับถ้าเขาทำลายทรัพย์สินเรางัดบ้านก็ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็มาลักทรัพย์เอาของเราไปเอาหม้อหุงข้าวเราไปเนี่ยลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนนั่นเป็นความผิดเขา นะครับโทษจำคุกประมาณ5 ปีมั้งนะ แต่เราไปยิงเขาตุยเนี่ย เราโทษประหารชีวิตนะครับ แต่ถามว่า เราจะทำไงมันเข้ามาลักของในบ้านเขานะครับ เราจะยิงเนี่ย ถ้าจะยิงนะ สมมติมันไม่ได้มีอาวุธมา ท่านยิงลงพื้น นะครับแล้วก็บอกมันวิ่งเข้าหาผมผมก็ไม่รู้ในมือมันมีปืนหรือว่ามันมีมีดก็ไม่รู้นะครับ ปุ้งเข้าไป กดแคนนอนน่ะลูกแคนนอน ลงพื้นเนี่ยพื้นมันเป็นปูนอยู่แล้วพื้นบ้านท่านหรือดินแข็งๆอยู่แล้ว ลูกปืนมันจะเข้าไปแล้วมันจะกระดอนโดนมันเข้าไปนะ มันก็จะเจ็บ เจ็บแล้วก็หนีนะครับเจ็บแล้วก็หนี พอหนีได้นะครับแล้วเราก็ให้การกับตำรวจว่า มันชาร์จเข้ามาหาผมครับผมกลัวผมก็เลยยิงขู่ลงพื้นไป แล้วมันก็ไม่รู้กระเด็นไปยังไงโดนมันก็ไม่รู้ แต่ถ้าเล็งให้ดีๆนะครับเล็งกะให้แม่นโดนเลยนะครับปุ้งเข้าไปอย่างเงี้ยจะเป็นข้าวหลามลูกซองยาวหรือ ข้าวหลามพกสั้นก็ได้นะครับ ผมพูดออกสื่อไม่ได้ไงว่าควรจะทำยังไง <laughs> นะครับแต่ว่าแม่งเข้ามาในบ้านแล้วติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกนะครับ ถ้าเข้าไปในตัวบ้านแล้วนี่ก็เอาไว้ไม่ได้ นะครับเอาไว้ไม่ได้นะครับ พูดไปแล้วครับสองตำรวจตระเวนชายแดนก็ขอแสดงความเสียใจกับ พ่อลูกสองครูตชด.นะครับ เวลาตำรวจวิสามัญคนร้ายเนี่ย นะครับตำรวจวิสามัญคนร้ายเนี่ย คนก็สงสัยว่าตำรวจเขาทำตามหน้าที่ไปจับเขาทำไม มันเป็นขั้นตอนของกฎหมายครับ ตำรวจใช้ ข้าวหลามไปวิสามัญคนร้ายคือไปยิงคนร้ายตุยเนี่ย ตำรวจมาที่เกิดเหตุพนักงานสอบสวนมาต้องทำคดีแรกคือคดีชันสูตรพลิกศพ ว่าคนตุยเนี่ยตุยเพราะอะไรอ๋อตุยเพราะตำรวจ ใช้ข้าวหลามยิง แล้วก็แจ้งข้อหาตำรวจครับเป็นขั้นตอนเท่านั้น ว่าตำรวจเนี่ยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่และป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ ถึงชั้นอัยการท่านก็จะสั่งไม่ฟ้องให้ ชั้นพนักงานสอบสวนเขาก็สั่งไม่ฟ้องให้ และอีกคดีคือไปตั้งข้อหาคนตุยเนี่ยว่า พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งเป็นแบบการตามหน้าที่แต่เขาจะสั่งไม่ฟ้องเหมือนกันเพราะผู้ต้องหาถึงแก่ความตุยไปแล้วนะครับ คนก็ไม่เข้าใจนะ เล่นไพ่อยู่ในบ้านตำรวจปีนเข้ามาพ่อผมยิงขึ้นฟ้าตำรวจตกใจ <laughs> มึงก็ว่าไปเรื่อยนะครับ <laughs> ไอ้คนเล่นไพ่เนี่ยนะ คนเล่นไพ่เนี่ยนะ พอเจอตำรวจหรือไม่ต้องครับไม่ต้องเจอตำรวจนะ แค่ตะโกนกำลังนั่งเล่นไพ่ลุ้นมันใครในวงหรือใครในบ้านตะโกนตำรวจมานะมันกระเด้งผึ่งวงแตกเลยครับ วงแตกเลยนะครับวงแตกเลย นะครับ ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับก่อนจะจบเนี่ย สมัยผมเรียนปริญญาโทแล้วก็ไปเก็บข้อมูลที่ อำเภอเมืองนครราชสีมาคือโคราชนะครับอาจารย์ก็ไปด้วยนะครับแล้วก็ท่านสารวัตรใหญ่นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ท่านพันตำรวจโทชูเกียรติไพลีนะครับ ท่านเป็นสารวัตรใหญ่ก็สนิทกับอาจารย์ผมนะครับท่านก็มาต้อนรับนะครับกินกันอะไรกันนะครับ แล้วเขาก็ เล่นดัมมี่กันเพลินๆครับเล่นดัมมี่กันในห้องอะเพลินๆคุยกับอาจารย์ด้วยกินเหล้าไปด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมก็นั่งอยู่ห้องอาจารย์นะครับ ปรากฏมีตำรวจมาทุบห้องครับ มันเป็นโรงแรมมาทุบตุ้ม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 เปิดประตูนี่ตำรวจ ทุกคนแม่งกระเด้งหมดเลยนะครับ กระเด้งขึ้นเลยนะครับ ยันนั่น พี่ชูเกียรตินะครับ กระเด้ง นะครับคว้าสตังเลยครับเตรียมวิ่งหนีนะครับ ผมบอกพี่ พี่เป็นสารวัตรใหญ่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ นะครับ แล้วพี่ไปตกใจอะไรนะครับ นี่คือสัญชาตญาณของคนเล่นนะครับ ท่านก็เลยเปิดประตูไป